ในช่วงล็อกดาวน์หลายฝ่ายออกมาช่วยพัฒนาห้องสำหรับคัดกรองโควิด -19 แต่บางห้องอาจจะไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัย 100% ซึ่งก็มีทางบริษัทที่ชื่อว่า Auto Info จำกัดเนี่ยนะคะ เอาความเชี่ยวชาญที่มีมาพัฒนาเป็นห้องคัดกรองโควิด -19 เคลื่อนที่ฝีมือคนไทยพร้อม Lab Rapid Test ซึ่งเป็นตัวช่วยในการตรวจและก็รู้ผลการติดเชื้อเบื้องต้นทันทีค่ะ การออกแบบนี้จะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการใช้งาน ดึงผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาร่วมกับแพทย์ที่ใช้งานจริง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ตัวห้องนั้นจะพัฒนามาจากตู้คอนเทนเนอร์ขนาดมาตรฐานประกอบเสร็จใน 30 วัน ยกไปใช้งานได้ทันที ระบบไฟสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์พร้อมใช้งาน ภายในนะคะมีระบบกรองอากาศ ระบบควบคุมการไหลเวียนความดัน ด้วยเทคโนโลยี Climatics IC ของทางซีเมนส์เลยค่ะ และก็สามารถเชื่อมต่อคลาวด์กับโรงพยาบาลหรือหน่วยงานทางการแพทย์ แชร์ผลการตรวจรวมไปถึงควบคุมการทำงานจากระยะไกลได้ ต้นทุนการผลิตเนี่ยถูกกว่าตู้ที่สั่งจากเมืองนอกเกินครึ่ง ซึ่งผู้พัฒนาเตรียมบริจาคให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อคัดกรองผู้ป่วยใช้ในพื้นที่เสี่ยงต่อไปด้วยค่ะ